อ้าว ขาดไปซะแล้ว เอาร่วงซะแล้ว ร่วงร่วงขาดเป็นขาด ไม่อร่อย หาอะไรอร่อยอร่อยมาปลูกใหม่ น่าจะดี เปลี่ยน เปลี่ยนแนวได้ละ เหมือนมันจะล้างไปหมดแล้ว เนาะ ชิ้นน้อยๆเนี่ย เถาขาดหมด โอ้ย โอ้โหยุงก็กัด โอ้มันขึ้น จ่ายไปทั่วเลย โอเคตัดทิ้งอ่ะ ดึงดึงถึงถึงดูก่อน ไม่ไม่รอดแน่นะถึงเลย อืม มีจ๋าเสียงดีใช่ มันแห้งแห้งเลยอะ ทั้งหมดเลย ใบ เตรียมจะออกดอกแล้วมั้งเนี่ย ยอดไม่ค่อยสวยแล้วอะ ไอ้ถั่วโดนกลืนไปหมดแล้ว มะระก็โดนกลืน เหลือแต่ตรงนู้นลูกเดียว ลูกอื่นหนอนเอาไปกินอะ อันนี้น่าจะไม่สวยละ ร่วงแล้ว ที่ไม่สวยก็คือแบบ ยอดมันแห้งด้วย ใบซอยออก กินไม่ได้แล้วอะ ต้องดึงออก ช่วงนี้อากาศร้อนแต่เช้าทุกวันเลย เป็นมาสองวันแล้ว อ้าว ตายละ อ๋อ ไม่เป็นไร เออ นี่ใบใหญ่ๆ แห้งๆ อย่างเงี้ย เดี๋ยวก็แห้งหมดเลยนะ อืม นี่ถั่ว แต่ยอดออกมาปุ๊บไม่โตเลย แตกยอดออกมาไม่โตเลย เอ่อ ไอ้ยอดงามๆก็กระรอกกินหมด ชิมหมดอ่ะ อ้าว <laughs> มะละ มะละ เออ มะละ มะละ ไปหนึ่งลูกละ ตอนเช้าก็ได้ไปลูกหนึ่ง มองไม่เห็น ใส่ปอกไว้ก่อน สอยไปเรื่อยๆ ต้องตัดอะ ไม่ตัดก็รกแห้ง ถึงหัวด้วย ทีแรกก็นึกว่าจะงามต่อเนื่อง ไหนได้ โอ้ย เต็มเลย แห้งแล้วนะ มันผสมกับไอ้มะระด้วย ไม่กล้าซอยหมด เนี่ย ถ้าตัดพวกนี้ออกนี่จะดูโล่งโปร่ง ไกลดีดี น่ะ หวีจ๋า แอบอยู่ไหนก็ไม่รู้ ขอสางก่อน โอ้ มือเดียวไม่ค่อยถนัด ดูข้างล่าง สาง สางสักพักหนึ่งแล้ว ทางโน้นดู โน่น <laughs> ไม่ใช่น้อยๆอ่ะ ไม่ใช่น้อยๆเลย เดี๋ยวค่อยมาดู อ้าว ตายแล้ว ตัดไปแล้วอ่ะ <laughs> ตัดไปแล้ว ตัดไปแล้ว เดี๋ยวค่อยมาดูตรงนี้ เดี๋ยวพยายามเอาตรงนี้ให้ ให้ได้ก่อน เอาตรงนี้ โอ้ย เสร็จไหมเนาะ เย็นนี้ ไม่เสร็จก็ต้อง ไอ้กวาดไอ้ที่ตัดไปก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวบอกว่า มันจะปลิวฝนตก เตะไหลลงท่ออีก มา ค่อยมาดูนะจ๊ะ สางบางส่วนแล้ว อันนี้ไปเปิดไฟมา นี่ ลงมาขนาดนี้ ใส่นู้น ฟับ นี่ ดูสภาพ <laughs> ไม่เหลือเลยมะระขี้นก แต่ยอดมะระใหญ่ นี่ สางเอาหมดเลย ทั้งถั่วทั้งอะไร โล่งทันตาเห็นเลย ไอเนี้ยไม่แน่ สงสัยต้องเอาออก เพราะว่า ยอดไม่มีเหลือเลย ที่แรกว่าจะไม่เอาออก ยอดมีแค่อันเดียว เอาไปกินดีกว่า เอาไปกินดีกว่า มีอันเดียวอ่ะ แล้วก็อ๋อนี่อันนึง อันน้อยอ่ะ อ๋อ มัน มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ อ่ะ อันน้อยมากเลยยอด มันไม่ดีอ่ะ ก็เลยบอกว่า เออ รื้อใหม่ดีกว่า จะได้ปลูกลงมือ ปลูกใหม่ ดูเยอะไปหมดเลย เต็มไปหมด อันนี้ โล่งเลยทีนี้ นู่น ต้นดอกแคหลับแล้ว ว่าจะสางออก แต่ว่ามันมีอยู่ลูกนึงอ่ะ ไม่รู้เส้นไหน กลัวพลาดไปโดนมันเหมือนกัน ไม่รู้ว่าเส้นไหนเป็นยังไง ไม่รู้เส้นอะไรยังไง แต่ฟักทองอะน่าจะเอาออก เอ๊ะ ไม่ใช่ฟักทอง ฟักแฟง คงต้องเอาออกอ่ะ อันเนี้ย ถั่ว ออกไม่หมด ร้อนมากเลย คันยิบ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 ไปหมด สงสัยต้องมาต่อวันพรุ่งนี้ นี่คงไม่ทัน ก็เลยบอกเอาอันนี้ก่อน นี่ เอาพวกนี้ก่อน โตก็โต ไม่โตก็ตายซะ นะ จะได้แบบ เออ จะได้หาอย่างอื่นกิน เออ อย่างเงี้ย อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยเนี่ย ยอดเป็นอย่างงี้หมดเลย มันไม่ดีอ่ะ อ่ะ ซอยอย่างนี้เลย นี่ <laughs> ซอยยิบยิบเลย บางอันน่ะ ดึงก็ยังไม่ได้ซอยก็มี ใบมันใหญ่มากเลยนะ แต่มันไม่ work อ่ะ เออ ดูสิ เดี๋ยวต้องเก็บใส่ถุง ใส่ถุง อุ้ย หนอนหรือเปล่าเนี่ย อ๋อไม่ใช่ โอ้ย ขันยิบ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 ไปหมดเลย ยังไงก็ต้องกวาดกอไอโกยใส่กระมังไว้ก่อน อันนี้ไม่ใช่ยอด อันนี้ละ อ่า นี่ เนี่ย มันกุดมันด้วนหมดเลย ไม่ work อ่ะ มันสมควรต้องเปลี่ยนใหม่ละ เปลี่ยนที่ใหม่ละ มะระนี่ก็มาจากตรงนู้น น่าจะใช่ ตัดทำปุ๋ยใหม่ หมักใหม่ เอาลอง เอาลองพื้นใหม่ มันย่อยเร็วมากเลยนะ ใบฟักแฟงอะ ไหนละ อ่ะ ก็น่าจะพอได้อยู่ เพื่อนเขาอยู่ตรงนี้ นี่เพื่อนเขาอยู่ตรงนี้ เนี่ย ขโมยกินดีนะ <laughs> ขโมยกินดีนักเหรอ <laughs> เป็นยังไง เป็นตาแซบไหมอ่ะ เออเอาออกหมดเลยนี่ ตัดนี่เลย ขาก็ไม่ถึง เกือบไปแล้ว สอยก่อน ความโล่ง ไอ้เถาของ ถั่วเนี่ยกรอบหมดแล้วนะ มีแต่ปลายบางเส้นแค่นั้นเอง อันนี้ ดึงทึ่งออกมานี่คือแบบ นี่ไง <laughs> ที่มันมากินมันก่อน <laughs> ที่มาแอบกินมันก่อนแห้งแล้ว <laughs> ไม่มีเหลือไม่มีเหลือสักเม็ดเลย ไอ้ที่เพาะไว้อะ ไม่ออก ไม่งามสงสัยต้องไปซื้อถั่วที่แบบว่าที่เขามัดขายอะแล้วก็ มัน มันแก่อะเออต้องมาจิ้มใหม่ <laughs> ไม่รู้จะได้ทำค้างใหม่หรือเปล่า <laughs> โยกเยก ค้างก็โยกเยก โตก็โตไม่โตก็ตายซะ <laughs> ไม่มีความหวังอันใดเลย นะกินถั่วได้ตั้งหลายรอบแล้วเนี่ย มันก็ดีไปอย่างอ้าว ดึงขาดังพรุบเลย โอ้ย อัน อันที่มันมีลูกหรือเปล่าก็ไม่รู้ มันกินมันไม่ออกอะนะถ้าลูกไอ้ลูกที่มันอยู่ตรงเนี้ยที่มัน ออกแล้วก็มันโตนะจะจะไม่ออกเลย ไอ้มันแห้งอะแสดงว่ามันไม่ได้อะ วันนี้คิดว่าลุงเขามาขายไม่มาขายแฮะ ดิน ทางนี้ทางนี้ดึง ดึงจากทางนี้ไป นี่ ผุแล้วอะบางอันอะ อ๋อ เนี่ยรู้เลยแก่แล้ว อันนี้ยังไม่รู้นะของใครอะดึงไม่ได้ <laughs> นี่ไม้เห็นนะ ผุมาแล้วแกะออก โอ้ย มืดค่ำ ชอบทำตอนเย็น ไอ้ไม้อันเก่า เฮ้ย ลมเย็น โหย อืม นี่ นี่ อืม ดูกรอบดิ ร้อนเลย พอก่อนไหม เพราะว่าเอาอีกหน่อย แต่ก็ต้องเก็บก่อนอะ ไม่เก็บไม่ได้อะ ต้องใช้เวลาอีกนานเลย มืดก็มืดแล้ว ยุงก็เยอะ ไป เก็บดีกว่าเนาะ เก็บดีกว่า เก็บดีกว่า อืม โล่งเลย เดี๋ยวออกเลยนะ เออ นี่ หยุมหัวนะ พอใจเดินผ่านมันหยุมหัวเลย เกี่ยวหัวเลย เดี๋ยว เอากรรไกรซอยก่อน เห็นชัดหน่อย ยกออก โอ้ เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ปิดไฟก็ได้นะ อ่ะ โอ้โห กองอย่างแน่นเลย เหยียบเพราะเหยียบมัน โอ้ย พลาสติก ไอ้ ไอ้ตัวที่มันติดกับหลังคาน่ะ เนี่ยไม่นานมันก็จะร่อนน้องเงี้ย ใส่เพียวๆจะดีกว่าอีก โอ้ย มันสว่างขนาดนั้นเลยเหรอโอ้ยไฟสว่างอ่ะ ว้าว โอ้โห ก็ ไม่รู้จะเดินทางไหนดิ เห็นไหม เห็นถุงดำที่เคยหมักไหม อันนี้ถุงดำที่เคยหมัก นี่ ไปให้ดูใกล้ๆ นี่คือถุงดำที่เคยใส่ไว้เศษใบ ต้นฟักแฟงนี่แหละ ใส่เพิ่ม <laughs> ชิ้นนี้น้อยเลยนะจ๊ะ เยอะมาก โกย เอาที่ตักขยะโกย อ่า มัดไว้ตั้งนานแล้วนะเนี่ย ถ้ายิ่งถุงแบบว่า ไอ้ ไม่โดนแดดแล้วไม่ย่อยสลายนะก็ดีอะนะ มันก็ดีไปอย่างนะ ไอ้พวกย่อยสลายไอ้ถุงแบบว่ารักโลกรักโลกมันไม่ได้รักหรอก <laughs> คิดไปเองเปล่าไม่รู้นะ ก็เวลามันเป็นพลาสติกใช่ไหม มันย่อยสลายปุ๊บ มันก็เป็นไมโครพลาสติกหรือเปล่า ไม่รู้อ่ะ มันย่อยสลายมันจะเป็นอะไรอ่ะ <laughs> ถ้ามันไม่เป็นพลาสติกอ่ะ <laughs> เข้าใจผิดหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ใครรู้ก็มาบอกกันหน่อยนะ <laughs> เหมือนเราคิดไปเองก็ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ไม่รู้ เอาไงดี หรือว่าจะโกยใส่นี่ เออ โกยใส่นี่ดีกว่า เดี๋ยวไปใส่ที่เดียวกัน โอ้ย โล่ง พรุ่งนี้แดดเปรี้ยงอ่ะ เดี๋ยวยังไงก็มาสางอีกทีนึง ยังไงก็ต้องสางอ่ะ ไม่ได้ เพราะว่าปลูกใหม่ดีกว่า ตอนเนี้ย ปลูกใหม่ดีกว่า ไอ้ข้างล่างมันไม่โดนแดดอ่ะ ตายแบบแดดมันน้อยอ่ะ ตายหมดเลย อืม เนี่ย ผักกาดอ่ะไม่ออกเลยนะ อย่างอื่นอ่ะ โอ้โห ดู มันต้องได้แดดนะ เอาละ ตามมีตามเกิดสไตล์ เนี่ย เปลี่ยนใจ ไม่ใส่นี้ ใส่ถุงก็ได้ ไปแล้ว บายบาย สวนสวยยามค่ำคืน <laughs> ตามมีตามเกิดสไตล์